สวัสดีครับ Hank Auto Shop นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเรื่อง กล้อง dvr H198 นะครับ ที่รุ่นราคาประหยัดยอดฮิตที่เราลงขายกันนะครับ รุ่นนี้ก็ ราคามันค่อนข้าง safe นะครับ แล้วก็ขายดีมากเลยนะครับ แล้วก็ ผมก็ได้ลอง ทดสอบ เทียบกับ body ทั่วไปนะที่ขายอยู่ในท้องตลาดนะครับ ว่ากล้องของเราเนี่ยมีความแตกต่างกับ กล้องที่ขายอยู่ทั่วไปยังไงนะครับ เริ่มต้นเลยเนี่ย มัน body นะครับ ดูความแตกต่างเนี่ย ภายนอกเนี่ยเนื้องานพลาสติกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ค่อยต่างกันมาก นะครับ ตัวเลนส์เนี่ยดูเหมือน ตัวนี้ซ้ายมือนี่เป็นของตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ขวามือนี่เป็นของที่เราขายนะครับ ดูภายนอกเนี่ยตัวเลนส์เนี่ย เหมือนด้านซ้ายเนี่ยมันจะนูนกว่า เหมือน ว่า มุมกล้องเนี่ยมันน่าจะกว้างกว่านะ แล้วส่วนของเราเนี่ยก็คือตัวเลนส์ นะครับ รายละเอียดไม่ค่อยเหมือนกันนะ แล้วก็ ทีนี้ ตัวเคสภายนอกก็ดู ไม่แตกต่างกันมากนะครับ รุ่นเราเนี่ย รุ่นก่อนๆเนี่ยจะไม่มีสกรีนตัวนี้นะครับตัวหลังมาเนี่ยก็จะมีสกรีนตัวนี้มาด้วย ทีนี้ลองมาเปิดภาพดูนะครับ ความแตกต่าง ของตัวจอแล้วตัวเลนส์เป็นไงกันบ้าง <coughs> ด้านขวานี่เป็นของที่ร้านขายนะครับ ด้านซ้ายเนี่ย เป็นของที่ผม ลองหาจากท้องตลาดทั่วไปมานะครับ ตัวนี้มันเป็น ลาย mark มา เป็นพลาสติกมาจากโรงงานนะ ไม่ต้องห่วงนะครับ ตัวนี้มันลอกออกได้นะครับ ก็ลองดูภาพนะครับ อันนี้แป๊บนึงนะครับ ผมปรับกล้องนิดนึง จะให้ลองเทียบกันดู ว่ามุมภาพเป็นยังไงบ้าง มุมด้านซ้ายนะครับ อันนี้เทียบกัน กล้องตัวต่อตัวเลยนะครับ มุมภาพเนี่ย ลองดู ตัวกล้องตัว กล้องที่เราบันทึกเนี่ยมันโฟกัสภาพช้าไปนิดนึง นะฮะ ด้านซ้ายเนี่ย มุมของกล้องเลนส์ของกล้องเนี่ยครับ มันค่อนข้างจะแคบนะครับ ทั้งที่เลนส์เนี่ย ค่อนข้างนูนนะ จริงๆเลนส์นูนนี่มันน่าจะให้องศาการมองที่กว้างกว่านะครับ ต่างกันเยอะเลยนะครับ อันนี้คือของที่ ตัวที่ร้านเราขายนะครับ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือ ตัวความละเอียดของหน้าจอที่แสดงผลนะครับ สองตัวเนี่ยด้านขวาเนี่ยมีความละเอียดมากกว่านะครับของที่ร้านเราขาย ส่วนตัวซ้ายเนี่ย แค่มองหน้าจอสัมผัสคือมองจากตัวกล้องเนี่ยอาจจะมองไม่ค่อยเห็น รายละเอียดเท่าไหร่แต่ว่าจากสายตาผมนะครับเทียบกัน2ตัวเนี่ย กล้องด้านซ้ายเนี่ยตัวหน้าจอเนี่ยความ ละเอียดเนี่ยค่อนข้างจะหยาบกว่านะ ฮะ แล้วก็ความ เดี๋ยวต้องรอให้ตัวกล้องบันทึกของเรา ปรับโฟกัสนิดนึง ปรับโฟกัสได้ยังอ่ะ ได้แล้วนะครับ ก็ความคมชัดแล้วก็ความสว่างเนี่ยค่อนข้างต่างกันนะครับกล้องด้านซ้ายมือผมเนี่ย เป็นกล้องที่ขายในท้องตลาดทั่วไปเนี่ย แสงที่ตั้งมาจากโรงงานนี่ค่อนข้างจะมืดกว่านะครับ ส่วน ตัวด้านขวาเนี่ยให้แสงที่ ถ้ามี แสงสว่างพอสมควรเนี่ยก็ให้แสงที่ ค่อนข้าง สว่างแล้วก็เห็นชัดโดยรวมนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เอายื่นลงไปในที่มืดดูบ้างพอดีที่ห้องเนี่ย มันจะไม่ค่อยมืดเท่าไหร่ นะครับ ส่วน การสะท้อนอินฟราเรดเนี่ย ตัวเนี้ยตัวอินฟราเรดเนี่ยมันยิงค่อนข้างกว้างแต่ว่าโดยรวมแล้วส่วนใหญ่จริงๆเนี่ยกล้องที่ติดที่หน้ารถนะครับ อินฟราเรดเนี่ย โอกาสที่ได้ใช้เนี่ยค่อนข้างจะน้อยมากนะครับเพราะว่า คือด้วยความที่ ตัวเม็ดอินฟราเรดเนี่ยครับหลอดมัน ตัวเม็ดมันค่อนข้างจะเล็กเนี่ย ระยะที่มันจะส่องได้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1-2 เมตรซึ่งก็คงไม่ถึงวัตถุที่เราจะส่องไปที่หน้ารถนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับลองดู ซิว่าให้แสงไงบ้าง อันนี้เวลาที่ส่องวัตถุที่ใกล้ๆนะครับ แสงมัน จะปรับอัตโนมัติเนี่ย การประมวลผลมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือพอแสงที่มันยิงไปเนี่ยเริ่มสว่างเลนส์มันปรับแสงแล้วเนี่ย มันก็ปรับตัวเองให้มืด ทีเดียวเลยมันก็จะ วูบวาบวูบวาบนิดนึงนะครับส่วนตัวนี้ไม่ ตัว <coughs> นี้จะไม่มีปัญหาเรื่องการปรับแสงเท่าไหร่นะ โอเค แล้วจบการรีวิวเท่านี้นะครับ